ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แป๋วแหววชาแนลก็สิพามาเบิ่งหน่อไม้นะคะ ตามสัญญาที่เฮาบอกไว้นะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหน่อไม้กันเลยค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเอาหน่อไม้นะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นป่าหน่อไม้ เฮาสิมาเบิ่งหน่อไม้นะคะ ว่าเฮาสิได้หน่อไม้ไปแกงบ่นะคะ
แม่พูดอะไรเมื่อกี้เนี่ย
นี่ก็สิเป็นป่าหน่อไม้ติดกันทุ่งนานะคะ ได้อยู่บ่แม่ สองหน่อ นี่ก็เป็นหน่อไม้ อันนี้ก็สิเป็นแม่เฮานะคะ อันนี้ก็สิเป็นคุณทองนะคะ
หนูขอจับหน่อย ขอจับหน่อย แม่
นี่เด้อจ้ะ อีกหน่อหนึ่งนะจ๊ะ
แม่จ๋าพูดอะไรอ่ะ แม่จ๋าพูดอะไร แม่จ๋าพูดอะไร
ได้สองหน่อแล้วเด้อจ้ะ หน่อที่สาม
หน่อที่สาม อันนี้ชื่อว่าอันนั้น นี่ชื่อว่า
เฮาก็มาเอาหน่อไม้นะคะ
ไม่ใช่จ๋าพูด แม่แป๋ว แม่จ๋าพูดดู
เอาพี่เต้ถือสอบให้ยายกับออโต้เร็ว ไปเร็ว
ฮะ
ถือกระสอบให้คุณยาย ออโต้ถือให้คุณยาย เห็นอีกแล้วปะ หน่อไม้กำลังขึ้นเด้อจ้ะ ฝนมันตกแล้วก็หน่อไม้ คุณจ้ะ หน่อบักยาวเลยเด้นั่น เอาได้ปะ โอ้ สองหน่อคุณตอนหน้าทางนั่นนะ
หมดเนี่ยมา
ได้สองหน่อเลยพี่น้อง แสดงว่าหน่อไม้กำลังขึ้นหลายพี่น้อง หน่อใหญ่อยู่เด้อค่ะพุ่น ได้หน่อใหญ่อยู่ เอาใส่ถุง
ไม่เก็บมาใหม่แล้ว
เต้เต้ ได้มาอีกแล้วหน่อหนึ่งแล้วจ้ะ
แม่จ๋า
ใส่ถุงเลย ไปใส่ เอาตัว
นี่ก็ยัง
เดี๋ยวมันบ่ใจจะเชื่อ
เฮาก็สิเบิ่งต่อไปเลยเด้อจ้ะ มันสิกออื่นสิมีอีกบ่
เออ ไลฟ์สดเอาหน่อไม้ ไลฟ์สดหน่อไม้
อันนี้ที่จริงมันก็สิเป็นกอไผ่บักหลายเลยนะจ้ะเพิ่นเอาออก เพื่อสิเอารถอันไถนามาสูบน้ำให้นาออกน้ำมันหลาย
ไม่จ๋าพูดอะไรเลย
เธอก็ถามแม่มึงเบิ่งสิล่ะ
ไม่จ๋าทำไม
มีบอกก่อนนี่
ตอนออกนี่ดี นี่ข้างใน ลงไปทางนี้
พุ่นเด้ซากลากอยู่หุ่นนอนนั่น พุ่นพุ่น ไปเอาต้นลงไปสิ ค่อยๆลงไปนะ ถือดีๆนะถุงนั่น
ไอ้ ลงมาที่เลยเหรอ ไม่ต้องมาทำไมของมึง ไม่ลงมา
โอ้ อันนี้ก็ก่อนนี่ก็มีสองหน่อ
ที่เดินมา
นี่เด้หน่อยาว นี่เด้บ่เอาบ่
เห็นไหมหนามมันตกมาทำไมเดินลงมาอยู่
หน่อนี่หน่อบักยาวเลยพี่น้อง นี่หน่อยาวเลยนะคะ เขาก็เอาไปสับ อันนี้ต้มได้ด้วยจ้ะ โอเค เอาไปใส่ถุงกับคุณยาย
ออโต้บอก
บ่มี ไป
ทำไมมันยาว
ไปเดินเดินไปนู่นมันไปได้ไหมน่ะ
อันนี้มันใหญ่
ให้คุณยายตัดให้สิ
อันนั้นบ่เอาดอกลูกทิม
อันนี้มันก็ได้กัน
โอโต้มา พี่เต้มาถือช่วยน้องสิ
จับถือกล้อง
ไม่ได้
เดี๋ยวอยากถือกล้องนะ ทำไมไม่ถือกล้องลูกให้ไม่ลาออก นี่นะ มาแม่ มาช่วย เอ๊ะ
อันนี้ถืออันนี้ มันก็ไม่ต้องถือสักอย่าง พูดยาก
ได้ไม่ได้
ก่อนนี้มีปะ
เอานี่กลับบ้าน
ไปทางคุณ
ไปกลับบ้าน
ก่อนนี้ได้หน่อหนึ่ง อ่ะ
อาจารย์ถือไม่เป็น
เต้ มันถือไปนี่
ไม่ใช่อันนี้
จักษาบ่
มา มา โอโต้ขึ้นมาทางนี้
ไปขึ้นไปทางคุณมันย่างขึ้นนะ
จะมัด
แม่จ๋า
ครับ นั่นเดหน่อหนึ่งนั่น นี่ นี่สองหน่อพุ่นต้นน่ะ
ไม่ใช่แล้วตัวถูก เอาเนี่ย ได้เสียสูงใช่ไหม อ่ะ ได้เสียสูงใช่ไหมเนี่ย ได้เสียสูงใช่ไหม
มีอีกป่ะ
ได้ใส่ถุงใช่ไหม
พุ่นแม่กว่านั้น
แม่มาแล้ว ใส่ถุงเนี่ย ไม่หนัก
นี่เลย ก่อนนี้มีสองหน่อเลย
แม่ลงไปก่อน ลงไปเอง ลงไป พี่ลงไปเนี่ย พี่ได้ข้าวลง
ก่อนนี้มีสองหน่อเลย
อย่าลงไปพุ่น โอ้ย บักอันนี้นะ มึงสิตายลงสาหั่นนะ มึงจักบ่หั่นนะ หัว
พี่ยังสูงอยู่ มึงตายเลย
ยืนที่มองเป็นแป้นที่นะ
โอ้ยแม่เอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งก่อต่อไปเลย
อย่าลงมาพี่เอ้ย ไปอยู่
เฮาสิได้หลายหรือได้หน่อย พี่ อันนี้ก็มีนะจ๊ะ ผลหน่อไม้ เฮาก็สิเอาไปต้ม เอาไปแกง ใส่อันหน่อข่าที่เฮาว่าหั่นน่ะ
อย่ามาทางนี้ มึงมาไปทางเทิงคุณน้ำแม่มึงคุณ ทางนี้มันนี่นะ
มันมีอะ เฮ้ย เจอแล้ว
ไป เอาเดินอันต่อไป
อาเตอร์ เธอวางไว้นี่นะ ทำไมอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา
ก่อนนั้นมีบ่ โอ้ย พี่ หน่อไม้กำลังขึ้นหลายพี่น้อง มันก็ฝนตกเนาะ มันกำลังขึ้น ก่อนนี้สองหน่อเลย พี่แม่ทั้งพี่
อย่าฟ้าว
ให้คุณยายเอามีดสับเอา หน่อไม้กำลังขึ้นนายามนี่ ไว้แกง ไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้มต้มกินกับแจ่วปลาแดกกะแซ่บ
แม่จ๋า เอาถุงมาให้หนูหน่อย
เออ ถือเอาไปก่อน
เป้มึงไปกับลูกปุ๊บปั๊บเขาเด้อ มึงรู้จักไม้นะ
ไป เฮาไปก่อต่อไปเลยเด้อจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งว่าเฮาสิได้หลายหรือได้น้อย พุ่นมีแต่กอไผ่นะ เนี่ย รวมลงไปพุ่นก็สิเป็นทุ่งนา อันหว่านเอาเด้นะ แถวนี่ จะหว่านเอา อันนั้นก็สิเป็นวัดหาพระองค์ อันนี้ก็สิเป็นสระไว้ปล่อยปลา นี่ก็เป็นป่าหน่อไม้ที่เฮามาเอาทุกปีเด้อจ้ะ เฮามาเก็บเอาทุกปี เดี๋ยวเฮาไปติดตามชมเบิ่งต่อไปเด้อจ้ะ ว่าเฮาสิได้หลายได้น้อยเด้อจ้ะ เฮาสิได้หลายหรือได้น้อยส่ำใดเด้อจ้ะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปจ้า นี่เลยค่ะ เฮาก็สิได้มาแค่นี้เลย นี่ก็คือเฮาได้มาเด้อค่ะนี่ เป็นเฮาไปเอามาบางอย่างนี่หน่อไม้ก็สิซ่อมต้ม แม่เรากำลังสิดังไฟต้มนะคะ
กดติดตามให้ด้วยจ้า ช่องแป๋วแหววชาแนลเด้อจ้าเด้อ